กาลาสวัสดีทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลกับ
มามีฝนครับ
และก็
ตั้งใจค่ะ
วันนี้เราสามคนจะมาเล่นแมป
เกมมวยไร้ชื่อ
เราไปเล่นกันเลย
ไปเอ้ยแมท
อ่ะ มันจะมีสนามให้ขึ้นไปชกนะคะ มาชกกันบนสนามเร็วๆ ไม่ทำเสียงแบบนี้
ก็เบอร์เดอร์
แบทแมนขึ้นไปชกบนสนามสิครับ
อะไร ตีตีตี
เร็ว
ตีตี
มาไม่รอแล้วนะ
โอ้ยตายคนไหน
มาสนามแรกเลยเร็ว
ไม่ได้ตายพี่ลีเซต
ต้องสีอะไรอ่ะ
อ่ะ แบบมา
สีอะไรก็ได้
ใครจะเริ่มก่อน
อันไหนก็ได้
อยากไปแข่งกับมามีนั้น
ไม่จะเก่งตั้งใจ
อันนั้นใจกับแบทไปก่อนใครแพ้
มาอันไม่อันนั้นมันมีสีเขียวมันลงไม่ได้อันนี้เป็นสีขาวอันได้
นั่นไงนั่นไง หนูไม่ไปยืนเชียร์ข้างสนาม
มา เราสู้กัน เพิ่งนะเขาปักปุ่มกัน
ขึ้นไปเชียร์บนสนามได้ไหมเป็นกรรมการให้
โอ้ยต่อยต่อย
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ปึ๊กโอ้ยหลบได้ไงอ่ะหลบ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 โอ้ยโอ้ย
เชียร์ข้างสนามเลย
skill โอ้ยเหนื่อย
สู้สู้
มีโล
แบทสู้สู้ตั้งใจสู้สู้
โอ้ยต่อย ปื้อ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 
ต่อยต่อยต่อยเลยต่อยเลย
โอ้ยโอ้ยมีโล
อืม อืม
มาดูกันว่าใครจะตายก่อน
ถ้า
ต่อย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 
ใครตายต้องลงมานะมีก็จะขึ้นมา
เฮ้ยเลือดไปจะ น้อยกว่าตั้งใจแล้วเนี่ย หมดจริงจังมันใกล้เต็มแล้ว
ในนี้มีโหมดจริงจังด้วยเหรอ
นี่เนี่ย
อ๋อ
โอ้ยป้องกัน หลบโอ้ย
ใครชนะ
ตั้งใจ
ตั้งใจชนะ
ลงเลย หมดจริงจัง
แบทก็ต้องลงมาลงไม่ได้ต้องสู้ต่อเหรอ
ใช่
ชิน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  โอ้ยล้อเหนื่อย หมดจริงจังเป็นมาแล้วไม่โดนอ่ะ
ต่อยเลยต่อยเลยต่อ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 ย ไม่เห็นได้เลยหมดจริงจัง
ปึก มาเมื่อกี้มันเต็มแล้วแต่ว่าตั้งใจกดต่อยก่อนมันก็เลยไม่โดนเลย
ตั้งใจ 1-0มาแล้วนะ
อ้าวชนะเฉย
1 เท่า
1-1
จะแข่งแค่3รอบนะแล้วลงมา
ได้เลย
มันลงไม่ได้
แบทแมนชนะ1ตั้งใจชนะ1
กดมาแล้วปื้มแล้วก็หุ้ย หน้า
ไม่แพ้เลย
โอ้ยเหนื่อย
นี่
มีตั้งใจ
ตั้งใจใช้ท่าไม้ตายบ้าง อ้าวแบทแพ้ไปเลย
แพ้เฉย
มาตั้งใจชนะ 2-1 แบทลงสนาม
แบทต้องเป็นคนเชียร์หรอนี่
แบทลงมาเชียร์กด reset
มันยังมีอีกรอบหนึ่ง ปื้อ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 
บอกว่าแข่ง 3 รอบไง
ชนะเฉยเลย2 2 2 2
พอแล้วไม่เอาแล้วไม่ เอาแต่มันเล่นอีกอ่ะ
เอามันยังมีอีก
2 เท่า
ปื้อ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 เอ้ยหลบหลบหลบ
ฉันก็เล่น5รอบ
ก็มาดีก็มาดี
หนีอย่างเดียวตอนนี้
วีเอ้ย ปื้อปื้ออ้อยเหนื่อย มีโลบาเลีย ต่อยอ้อยไม่โดนต่อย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 มาตึ้ม ปื้ม ปื้ม ปึ๊กอ้อย หมัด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 เสยหน้า โอ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีหมดจริงจังใจเต็มแล้ว
ใกล้เต็มแล้วเพิ่งได้55เอง
มันใกล้ๆเต็มอ่ะ
แบทใกล้ชนะตั้งใจแล้ว โอ้ยเหนื่อย
อืม อืม
ปึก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 เอ้ยเหนื่อย
เอามี เดิน
ต่อยมาซี่ต่อยมาซี่
ใครแพ้ต้องลงสนามนะ reset เลย
ตึบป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 ึบ
มันมีเข้ามาได้ไง
มีเข้าไปได้ไงมีคนดันมีเข้ามาได้เฉยเลย
นี่แบทชนะตั้งใจ เคโอเคเขียนว่าโอเค เสร็จแล้วแบทชนะตั้งใจ
มาลงมาใครแข่งอ่ะแบทมาแข่งกับมี
มันได้สุ่มวงล้อด้วย
พี่ก็ได้สุ่มเหมือนกัน
ทีนี้มีลงไม่ได้เลย
แบทได้เงิน500 บาท
อ่ะ
พี่ได้ไง
แบทแข่งกับหมามี
อยากแข่งกับมามี่มีแข่งกับมามี่ไปเลย
ได้เลยแข่งกับหมาม
สนามไหนสนามไหีนเดี๋ยวตามไป
ใจนะสู้กันเลย
เอาแข่งกันอีกแล้ว reset เลย
ไม่เอา
อยากแข่งไม่เอา เอ้ยหมัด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 แล้วก็ ปึ้มโอ้ยเหนื่อย เลื่อนไปเลย
สรุปรอบเมื่อกี้ใครชนะ
หนู
หนู
คะแนนเท่ากันไม่ใช่เหรอ2-3ไม่ใช่เหรอ2-3ไม่ใช่เหรอ2-3ไม่ใช่เหรอ ปื้ม
3-2นี่
3-2ดี
แมทชนะเหรอ
ใช่
หลบหนีใช่ไหม
ต่อยต่อยโอ้ยไม่โดนต่อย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 แล้วก็ป้องกัน ป้องป้อง เล่นเก่งครับ ต่อยต่อยโอ้ยไม่โดน โอ้ยเหนื่อย ป้องกัน แล้วก็ ต่อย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 แล้วก็ป้องกัน
ตั้งใจเดินขึ้นหน้าบ้างสิคะ
โอ๊ย ไม่โดน
รอบนี้นาน
ต่อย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 โอ๊ยเหนื่อย ป้องกันทัน หลบหลบหลบ โอ๊ย ต่อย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 โอ๊ยไม่โดน หลบต่อยโอ๊ยป้องกัน แล้วก็ ต่อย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 เป็นไงชนะหมดจริงจังเกือบเต็มด้วย
หมด reset เลย reset เลย
ไม่ไม่
ไม่
ไม่
งั้นมามีออก
เว้ย
ขออีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
แล้วนะ
ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย
นี่เลย
มาดิ ก็มาดิ ก็มาด
นั่นไงคะมันิมีบอกคะแนนอยู่ข้างบนกระดาน
เฮ้ยเฮ้ย กันกันกัน หมดจริงจัง มาแล้วไม่โดนนะหมดจริงจังจะมาแล้ว
กดดิ
เอากดไม่โดนนะกดแล้วมันไม่โดนเอา
กดแล้วต้องกดหมัด
ใช่
1-1
ด้วย
1-1 reset ไป
ไหนอย่าเพิ่งดูบนกระดานเนี่ยดูบนกระดานมันจะมีรูป
ไหนกระดานไหนอะ
กระดานด้านบนอย่าเพิ่ง เนี่ยหมุนมันหมุนกระดานแบทแมนหมุนกระดานก่อน
มาดิ เฮ้ยตั้งใจเขาต่อยหนูหนูก็ต้องต่อยดี เฮ้ยป้องกันทัน ต่อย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 หมดจริงจังมา
ก็ต้องกดหมัดไปสิ
หมัด
นี่
หมัดโอ้ยไม่โดนหมัด
กด
โอ้ยไม่โดนอ่ะหนูกดหมดจริงจังไปแล้วไม่โดนอ่ะ กดหมัดมันจะช้ากว่าต่อยไงหมัดมันจะช้าไง ป้องกันป้องกัน ป้องกันป้องกันอ้าว ใช้โหมดจริงจังเหรอ
นั่นไงบนกระดาน
สวยหน้าเลย
ไหนกระดานไหนอะ
นั่นไงนั่นไงข้างบนน่ะดูกันบนกระดาน
หนูเห็นตั้งนานแล้ว
ดูฉายบนกระดานนะได้เห็นหน้าแดงใจเต็มๆนี่ไง
นะค่อยนี่ไง
2-1 อ่ะ
ใช่
reset เลยทั้งคู่
ได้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 
รีก็ได้ อ้าวกดผิด รี
ต่อยต่อยต่อยเอาต่อยต่อย
อย่าดิแบทแมนให้มีเล่นบ้าง reset ตัวละครใครจะมาแข่งกับนี้
เนี่ยหนู
หนู
ไม่ ขอ
มาขอ
ตั้งใจรอก่อนตั้งใจมาเป็นผู้เชียร์บ้าง
นั่นแหละ
เย่
สไลด์3หมุน
สไลด์สามหมุนคืออะไรอะหนูก็ต่อยกับบาร์บี้
มาดิตามมา
ผู้ชายคนนี้เขาทำไมเขาต่อยมันจังเลย
แบทมาเร็ว
ปืบมาเร็วมามี
เจอไหมยัง
ยังหาไม่เจอ มีอยู่ไหนอะนี่เจอบาร์บี้แล้ว
ประมาณนี้เร็วๆมาดิ
เฮ้ยเจเจอย่าขี้โกงดิ
แบทมา ตั้งใจอย่าพึ่ง
ขี้โกงใช่ไหมขี้โกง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 อ้าว
ยังยัง อ้าวขึ้นมาเลย
reset reset
มาขึ้นดิ อ่ะแบทเชียร์เลย
อ่ะ
เชียร์มิกกับตั้งใจแบทเป็นผู้
งั้นมาเล่นกับคนข้างล่างนะ
ได้ แบทมาเชียร์มิกกับตั้งใจรอบแรกก่อนเพื่อนๆจะได้เห็น
ต่อย หนูต่อยกับคนข้างล่างได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
ต่อยต่อยต่อยเข้ามาดิเข้ามาดิกลัวอะไรเพื่อน เฮ้ยเขาใช้หมัด หลบบ้างหลบบ้าง
มีบนสนามและด้านล่างสนาม
โอ๊ยหมัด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 ไม่โดนมันไม่หมัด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  ปึกปึกปึกอ้อย
เย้มิชนะตั้งใจแล้วแบท
ปิด จริงเหรอ
แบทชนะคนข้างล่างให้ได้โอ้โหแบทเลือดจะหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหมดจริงจังมันจะได้ฟาร์มไว้เยอะๆอ้อย ป้องกันป้องกันป้องกันแล้วเลือดมันลดอ่ะเหมือนกันเลย ปึก หมัดรัว
เอา
อ้อย จะตายไหมเนี่ย หนูยอมแพ้เขาแล้วกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ย หนูตายเลย ไม่อยากต่อสู้กับเขาแล้ว ตั้งใจมีเงินกี่บาทแล้วเขาดูหน่อยได้ไหมมันมีเงิน6,000 บาท ดูตรงอันอื่น ผู้ชายคนนี้ขโมยแต่ตีน ตื้ม แบทเชียร์แล้วครับ นี่ตั้งใจเร็วๆแบบมีจะตายแล้ว เร็วๆตั้งใจมามีจะตาย ให้แบทเล่นเครื่องตั้งใจให้ไหมล่ะแบทเล่นเก่ง
เอาเล่นให้หน่อย
ไม่ต้อง ทำดีๆทำดีๆ
โอ๊ย อะไรแบทเล่นให้เลยกันพอแบทชนะตั้งใจไปหลายรอบเลย แบทมาเอาคืนให้มามีด้วยเล่นเครื่องตั้งใจให้ มาดีมาดีเล่นเครื่องตั้งใจให้ต่อยทีเดียวสัตว์หน้าตายเลย
อะไรมาถึง
หนูเล่นด้วยตั้งใจไง ต่อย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 แล้วก็มาดีหมัดหมัดก็มาดีก็มาดีก็มาดี ต่อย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 แล้วก็ปังก็ป้องกัน แล้วก็ต่อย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 แล้วก็ป้องกัน
โหสายซ้ายไม่โดน
ต่อยเอ้ยไม่โดนต่อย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 แล้วก็ป้องกันป้องกันโอ้ยป้องกัน
ไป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 
ไม่โดนไม่โดนมันมีหมัดเร็วเกินอ่ะปึ้ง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 แล้วก็ปึ้ง ปึ้งโอ้ย โอ้ยมันมีใช้หมดจริงจังทำไมอ่ะขี้โกงอ่ะ
ไหน โดน
เฮ้ยกดหมดจริงจังมาแล้ว มันไม่ยินนิ่งๆเลยตั้งใจเขาไปสุ่มหมดจริงจังอันใหม่มาเมื่อกี้หนูเห็นแบบๆอ่ะโอเคไปแล้วอ่ะ คราวนี้ไปต่อสู้กับหมามีบ้าง
นะ ตายสิลูก
สุ่ม
มามียืนข้างๆอันนั้นก็ มา
ได้เงิน 600
ครับ งั้นขอเชียร์นะ
ตั้งแต่มี
อา มีกับแบทนี่ศึกสายเลือดศึกแม่ลูก
หนูจะเชียร์ ศึก
อ้าวมามียังมีเลือดแค่นี้ทำไมมามีมีเลือดเท่านี้
เดี๋ยวกระโดดนะเนี่ยเดี๋ยวกระโดดเข้าให้
ศึกแม่ลูก
ตั้งแต่ต้องเชียร์แบทนะพอแบทเล่นให้แล้วเมื่อกี้
สู้สู้เป็นแม่สู้สู้
ต่อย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 
เป็นแม่สู้สู้
มัดโอ้ย ป้องกันไว้
สู้สู้สู้
โอ้ยมันมีขี้โกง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  ก็
สู้สู้
หลบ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 โอ้ย หลบหลบโอ้ย
ใช่ไหมเนี่ย พี่ได้เงิน4
หลบโอ้ยหลบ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 โอ้ย เดทเคาน์เตอร์
อันนี้เห็นพี่ไหมเนี่ย
หมัด เห็นแล้ว
สู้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 
เฮ้ยวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีโอ้ย ต่อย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 แล้วก็หมัดทีเดียว โอ้ย
อืม
ต่อยแล้วก็ต่อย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  ต่อยแล้วก็ อุ้ยมันจะตายแล้วอ่ะโอเคใครชนะมาดู
ดูตำรวจ
ใครชนะ
มีชนะ
ไม่ชนะสามรอบแล้วข้างบนขวามือเขียนสามรอบ
ไหนของมีอะไรของมีสอง
งูสาม
ตั้งใจอะ
ตั้งใจ
ตั้งใจศูนย์นะ
ต่อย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 แล้วก็ serious mode อ่ะหมดจริงจังไม่โดนอ่ะ ตายเลย
อะไร
1-1
มีมันวิตายเกิดขึ้นมาให้ได้ที่เลือดหนูยังไม่ได้ลดเลย
1-1 แล้ว 1-1แล้ว
เลือดเต็มสองคู่เรียก
สีเสือ
แล้วก็วิ่งหนีวิ่งหนีโอ้ยอย่าเพิ่งต่อยดีโอ้ยหมดจริงจังมาทำไมขี้โกงโอ้ยเลือดลดเล็ก ต่อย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  มาดีก็มาดีก็มาดีไม่กลัวหรอกวับวับวับโอ้ย ต่อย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  ต่อยแล้วก็หมดจริงจังมาแล้วปื้มเสยหน้ากระเด็นเหินฟ้า ต่อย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  หมัดจริงจังต่อยทีเดียวทุกความเลย
หนึ่งเท่าไง
แล้วขึ้นไป
รอบต่อไป
รอบต่อไปเป็นจะชนะมัน
อันนี้รอบสุดท้ายของเราศึกแม่ลูก
ปึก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 แล้วก็ตืบ
แล้วค่อยศึกพี่น้อง
ปึกปึก โอ้ยวิ่งวิ่งโอ้ยป้องกัน โอ้ย ต่อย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  หมัด หมัด
ตึ๊ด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 
อ้าว
เย้2-1
2 1 0 3 4 500
ใครหนึ่ง
มา reset ต่อไปศึกพี่น้องเริ่มได้
ศึกพี่น้องคือ
พี่สาวกับพี่ชาย
พี่สาวกับน้องชายตั้งใจมาในรอบสุดท้ายแล้ว
แมทขอสุ่มวงล้อมก่อนนะ
แต่ต้องได้
500ตอนนี้แบทมีเงินเท่าไหร่ละ
ดูเอง
7,000มันมี5,000 ตั้งใจ
มา ที่มันร้อนสุดเลย
ไปดินั่งเนี่ยไปเข้ากับตั้งใจเลย
มาดีก็มาดี
มีไปเป็นพวกเชียร์
ได้ กึบกึบปูปู
ต่อยโอ้ยต่อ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 ยมันมีเชียร์ใครครับ
เชียร์ทั้งคู่เชียร์ผู้ชนะ ใครชนะก็เชียร์คนนั้น อย่าไปยืนติดเกาะ
เฮ้ย ต่อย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 
ติด ข้างสนามเลย
ตื่นแล้ว วิ่งหนีอุ้ย หลบได้เมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้มันคืออะไรหลบได้อะ
ไม่รู้ครับ
ต่อยไปดิ ต่ออ้อยไม่โดนหลบไม่ได้หลบไม่ทัน เหนื่อยอะเหนื่อยต้องเจอ ก็มาเถิม
มาติดขอบสนามเลยเนี่ย
เห็นมามีแล้วหนูเห็นมามีด้วย
อยู่ติดขอบสนามนะ
ต่อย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  โอ้ย ต่อยต่อยต่อยเป็นไงเด็ดเคาน์เตอร์อัดหน้าตายเลย
5 รอบนะ แบท 1-0
ตั้งใจใกล้จะเสยหน้าไปก่อนแล้วแบทแค่เปิด80เองตั้งใจ88แล้วเสยหน้าเลย
ต่อไปรอบ2
ปืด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 โอ้ยป้องบาเลีย ต่อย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 มาเสย เฮ้ยป้องกันป้องกัน
หมดจริงจังมาแล้ว
ป้องกันมาดิหมดจริงจังกดเลยตั้งใจกดหมดจริงจังดิ
ยังไม่ได้
อ๋อไม่โดน
รอบ2ใครจะชนะ
โอ้โอ้ปู
ปืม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 
ตั้งใจดัดเลยแบตเลื่อนหมดแล้ว 1-1
1-1 สกามานี่
หนึ่งเท่า
แมทรู้วิธีละ มาทำยังไง ต่อยตั้งใจต่อยแพท ต่อยจนเหนื่อยแล้วก็ตูมเสยหน้าทะลุฟ้า
2-1 ต่อไปรอบที่4
2-1
ไม่ได้
รอบที่สี่
ดูชี
ต่อยต่อย เสยมาดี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 ไม่กลัวหรอก หลบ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 ไม่โดนหลบไม่โดน มันบ้านใครเนี่ย ปืบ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 แล้ว หมัด หมัดแล้วก็หมัด อุ้ยหมดจริงจังมา
2 เท่า
2-2ครับฟู
ไปติดขอบสนาม
4 5 6 7 8
รอบสุดท้ายแล้วเราจะปิดคลิปกัน
ไม่ ปึก ปึกปึกปึกอ้าวปิดคลิปเหรอ
ใช่นั้นน่าจะแข่งได้3 คนนะขึ้นเลย อันนี้รอบ5อันนี้ตัดสินว่าใครจะชนะ
แข่ง ไม่แข่งรอบนี้พอแข่งรอบนี้เสร็จแล้วขอแข่งรอบสุดท้ายได้ไหม
รอบสุดท้ายแล้วปิดคลิปแล้วค่อยไปเล่นนะ
KOOK
อ้าวคือชนะหรือยังเนี่ย
ชนะ
ชนะแล้ว
สุ่มวงล้อ ได้300 บาท
350
310
ได้
แข่งกับมามีต่อ
อยู่ไหนเนี่ย
ตั้งมามีอยู่ด้านหลัง
มายืนข้างๆกันเร็ว
อยากเล่นกันต่อแล้วแกมา
ไหน เดี๋ยวค่อยเล่นไง
ยืนมาแกล้งมามีกัน
อ่ะ สำหรับวันนี้เรา 3คนอ้าวก็ปิดคลิปไปในบนสนามไปยืนข้างๆกันปิดคลิปไปเลยเนี่ยมายืนใกล้มีพอดีเลยอย่าเพิ่งต่อยสิครับ
ไม่ทันละรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายนะ
เร็วๆ
ไม่หรอก
สำหรับคลิปนี้เรา3คนนะคะ จะขอตัวลาไปก่อนด้วยภาพสวยๆของพี่สาวน้องชายแต่ก่อนเราจะไปอย่าลืม
กดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์กด sub
ไม่ได้ <laughs> ซ้ำไปซ้ำมากดทุกอย่างเลยนะคะให้กำลังใจเรา2คนแม่ลูกแล้วก็หลานสาวอีก1คนด้วยนะคะไปก่อนแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ